พาคุณผู้ชมไปกินกุ้งแม่น้ำกันดีกว่า เรื่องนี้คนพูดถึงเยอะมากต้องเตือนกันสักนิดนึงเพราะหนุ่มคนนึงทำคลิปแล้วดังมากตอนนี้ กินกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่แล้วจุ่มโซดาจุ่มนะ
เดี๋ยว
จุ่มลงไปเลย
ปกติเขาต้องเผาก่อน
ไม่เผาจ้ะสดๆจุ่มลงไปเลยแล้วนี่ตอนนี้เขาเตือนกันว่า ถ้าเป็นกุ้งแม่น้ำกุ้งน้ำจืดอาจจะพบพยาธิใบไม้ปอดได้แล้วอาจจะเป็นอันตรายที่เอามาเตือนเพราะอะไรคลิปนี้เป็นไวรัลแล้วกลัวว่าเด็กหรือเยาวชนจะทำตาม
อ๋อ ครับ
เต้นหมดเลยพี่น้อง เดี๋ยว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 โอ้เอา ไปใส่อีกมาเอา โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เต้นอะไรโอ้ย บ่ได้กินดอกพี่น้อง จุ่มกัน จุ่มโซดาพี่น้อง เฮ้ย ห่างหายไปโดนแล้ว น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่พี่น้องแซ่บๆเลยพี่น้อง ปั่นเอา โอ้ย อืม
คุณผู้ชมเราได้คุยกับตัวของเจ้าของคลิปนะคะ คุณ อดิศักดิ์ด้วย ซึ่งจริงๆอ่ะแกก็เหมือนเป็น ติ๊กต็อกเกอร์แหละทำเรื่องของการรีวิวอาหารการกิน
อืม
แล้วหลายคนก็เป็นห่วงเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาเด็กดูเนาะมักก็มักจะเลียนแบบ
อ๋อ
อย่าเลียนแบบนะ เพราะว่าคอนเทนต์แบบนี้มันเสี่ยงอันตรายมากๆมันดิ้นอยู่อะสิ
แล้วมันมันยังดิ้นอยู่เลยอะ
แล้วโซดาเนี่ยมันทำให้กุ้งสะอาดได้ด้วยเหรอ พยาธิในกุ้งในหัวกุ้งเนี่ย เอาจริงๆ มันตายหรือยัง ปรากฏว่าเอาอย่างนี้ไปคุยกับคุณอดิศักดิ์ก่อน ว่าคุณอดิศักดิ์แกยังปลอดภัยดีอยู่ไหม
แล้วนะครับในส่วนของผมเองปกติก็ต้องกินผมกินในที่บ้านนะผมกินในเป็นอาหารดิบอยู่แล้วนะครับมีดิบบ้างสุกบ้างใช่ไหมครับอย่างกุ้งเต้นเนี้ยผมก็กินใช่ไหมครับกุ้งเต้นกุ้งฝอยเล็กๆก็ก็กินนะครับแล้วก็อย่างปลาดิบก็กินนะก้อยมาอะไรก็ก็กินนะครับปลาตามสระตามหนองหาได้ธรรมชาตินี่ก็มากินไม่คิดว่ามันจะมีกระแสขนาดนี้นะครับที่ที่เห็นนะครับก็เพิ่งมาดูนะครับเห็นเห็นคนมาคอมเมนต์แล้วก็มา มาเป็นห่วงเป็นใยก็ก็ขอบคุณมากนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับทั้งหลายช่องทางนะครับทั้ง YouTube TikTok แล้วก็แฟนเพจนะครับ ก็เข้าใจอยู่ว่าเขาเป็นห่วงเป็นใยเราเราก็ไม่รู้ว่ามันจะ แต่ต่อไปก็ยังไงก็จะเราจะ พยายาม ทำคอนเทนต์การกินก็อาจจะ พิจารณาให้ดีกว่านี้ครับในส่วนของนี้ก็ขอโทษทาง แฟนคลับทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาตามมารับชม
อ่ะเขาก็บอกเขาไม่ได้โกรธแล้วก็เขาตรวจสุขภาพแล้วสุขภาพยังปกติดีอยู่
ครับ อ๋อ
ที่สำคัญจากนี้จะทำคอนเทนต์ด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าจริงๆก็มีเยาวชนเยาวชนตาติดตามเขาเยอะอยู่เหมือนกัน
อืม อ่ะแล้วถามว่าไอโซดาเนี่ยมันสามารถฆ่าเชื้อโรคฆ่าพยาธิได้ไหม
อืม
เราได้คุยกับข้อมูลศูนย์วิจัยโรคปรสิตนะฮะเขาบอกว่าคือปกติแล้วกุ้งแม่น้ำหรืออาหารเขาเรียกว่าสัตว์น้ำจืดเนี่ยมันจะมีพวกปรสิตพวกเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรียไม่ว่าจะเป็นพยาธิตืดปลาพยาธิตัวกลมพยาธิใบไม้ปอด
อืม
กุ้งทะเลก็มีแบคทีเรียซึ่งน้ำโซดาหรือมะนาวถามว่าฆ่าพยาธิได้ไหมถ้าเอาอย่างนี้นะคุณผู้ชมถ้าน้ำที่มันมีความเป็นด่างสูงๆเลยเนี่ยตั้งแต่ค่า พี เอช สิบสองจุดเจ็ด ขึ้นไป
อืม
หรือเป็นกรดสูงๆเลยคือตั้งแต่ ห้าจุดห้า ลงมาเนี่ยมันจะฆ่าพวกตัวอ่อนและไข่ของพยาธิตัวกลมและพยาธิตืดบางชนิดได้แต่ต้องหมักไว้อย่างน้อยเจ็ดชั่วโมง
ค่ะ โอ้โฮ
ซึ่งเรื่องนี้ถามว่าใครจะรอเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติมันยากแล้วหมอหมูหมอวีรศักดิ์จรัสชัยศรีท่านก็เตือนอาจจะติดไวรัสหรือพยาธิที่มันชอนชัยตามอวัยวะต่างๆได้นะฮะไม่แนะนำให้กินเด็ดขาด
การทานกุ้งดิบอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เพราะอาจจะมีเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส หรือพยาธิที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย ซึ่งหากรับประทานเข้าไป พยาธิจะชอนไชเข้าไปตามอวัยวะต่างๆของร่างกาย เช่น สมอง ผิวหนัง และดวงตา ซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ตาบอดได้นะครับ การใช้โซดาล้างกุ้งไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้จริง เนื่องจากโซดาเป็นด่างอ่อน มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียบางชนิดได้ แต่ไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคทั้งหมดได้ในกุ้งดิบนะครับ โดยการใช้โซดาล้างกุ้งเป็นเพียงการล้างคราบไขมัน ขจัดคราบสกปรกและสิ่งปนเปื้อนบางส่วนออกเท่านั้น ดังนั้นจึงขอแนะนำว่าไม่ควรทานกุ้งดิบ ควรปรุงให้สุกก่อนทานจะปลอดภัยกว่านะครับ
อืม
ไม่ควรทำนะคะ
ครับ
เอาเป็นว่าคุณหมอออกมาเตือนแล้ว ไม่ทำคอนเทนต์แบบนี้แล้วเนาะพี่อดิศักดิ์เนาะ
อ๋อ